ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ อยู่กับข้าวโพด แปลงปลามันนะครับ เช้าเช้า อาจจะมาให้ดูนะครับว่า นี่หนอนลงอีกแล้วตรงนี้ครับ เดี๋ยวต้องเอา ยามาเหยาะมาเหยาะสักหน่อยนะนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ขี่มาดูตรงนี้นะครับ ก็คือตรงเนี้ย มัน ไม่ค่อยงามนะ มันไม่ค่อยงามนะครับ เป็นเพราะว่ามันอยู่ใกล้ร่มไม้นะ ใกล้ร่มแล้วก็เวลาโดนเขาบินมาเนี่ย มันไม่ถึงนะครับนี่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  แล้วมันเป็นต้นสักนะครับ ผมก็ไม่กล้า ไม่กล้าแต่งมันนะ เพราะว่าของเขานะครับ ที่เช่าเนี่ย ถ้าเป็นของตัวเองก็คง โล้นไปแล้วนะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ย มันเป็นต้นสักนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมัน มันจะมีปัญหาได้นะครับ กับพืชประเภทนี้ ก็เลยไม่ได้แต่งนะครับ พอไม่ได้แต่งก็จะเป็นอย่างที่เห็นนะครับ เนี่ยเนี่ยเนี่ย แล้วก็ โดนก็เข้าไม่ถึง นะครับ แล้วก็จะเกณฑ์แบบเนี้ยเนี่ย ข้างต้นไม้อย่างเงี้ยนะครับ เนี่ยเราจะเราก็จะเสียพื้นที่ไปนะครับ เนี่ย แต่ก็ไม่ได้เสียอะไรขนาดนั้นนะครับเนี่ยต้นเขาก็โตช้านะครับ เพราะว่ารากต้นไม้ใหญ่แบบเนี้ยนะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย มันรากมันออกไปข้างนอกนะครับเนี่ย แล้วก็มันจะมีตรงแอ่งๆตรงนั้นนะครับ ตอนที่ ผมให้ปรับที่ตรงเนี้ยนะครับพอดีไปทำอะไรก็ไม่รู้นะหน้าตรงเนี้ย คือให้น้ำหน้าตรงนู้นมา แล้วมันก็มาแฉะตรงนี้นะครับทางทางที่แอร์ยังไม่ได้ปรับ เนี่ยก็จะเสียอยู่ตรงนี้หน่อยนะครับ ก็เหลือห้าไร่แหละนะ อ่าเสียแอ่งตรงนี้แล้วก็ ตรงต้นไม้ตรงนี้นะครับห้าไร่ตรงเนี้ยเนี่ย มันมันห้าไร่ประมาณหนึ่งงานนะครับเราก็เหลือได้ห้าไร่เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูตรงนู้นว่า มันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ลม นะ เนี่ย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  ต้นสะเดาเนี่ยมันไม่มีปัญหานะครับมันสูง นี่แหละ ต้น เดี๋ยวจะ ขอเจ้าของเขานะครับตัดออกให้โล้นเลยนะครับ โดนอะไรจะเข้าได้นะครับ กิ่งสักนะครับวันที่ฝนลมแรงๆเนี่ยนะครับ กิ่งนู้นนะครับโบนนู้นนะกิ่งสักนะครับสักต้นนู้นน่ะ มันปลิวมานี่นะครับ นี่ผมจะให้ดู นี่นะครับ นู่น เรียบร้อยครับ มันหล่นมาใส่ข้าวโพดสวยๆนะครับ แต่ข้าวโพดที่มันขี้เหร่ขี้เหร่ตรงนู้นน่ะ นะ มันไม่หล่นใส่นะครับ เนี่ยข้างล่างเนี่ยแทนที่มันจะหล่นน่ะ แล้วมันไกลนะครับ เนี่ยเนี่ยมันบินมาไกลนะ แล้วต้นมัน กิ่งมันใหญ่นะครับ กิ่งเบ้อเร่อเลย ใหญ่กว่าแขนผมอะ เนี่ย ก็อย่างที่บอกครับ เหลือห้าไร่หนึ่งงานเนี่ย เหลือประมาณห้าไร่นะ เนี่ยมันจะเสียอย่างเงี้ยนะครับ นี่มาให้ดูนะครับ เดี๋ยวหญ้าตรงนี้ก็รอแดดออก จะฉีดไกลโฟเซตนะครับ ฉีดยาฆ่าหญ้าดูดซึมนะ ได้นะครับ แต่ถ้าในร่องแบบนั้นน่ะ มันก็ยังพอได้ขอบขอบ แต่ค่าข้างในเนี่ย อย่าไปเอาไกลโฟเซตมาฉีดนะครับ อันนี้ฝนเพิ่งหยุดไปนะครับ เนี่ย อันนี้คือข้างหลังนะครับ นู่นน่ะ ที่ผมถ่ายก็อยู่ฝั่งโน้นนะครับ ผมมาให้ถ่าย มาให้ดูทั่วๆ ที่ตรงนี้มันไม่เหลี่ยมนะ มัน มันมีเศษนะครับ มันเป็นเศษสามเหลี่ยมอะ ท้ายมันยาว ท้ายมันกว้างกว่านะครับ เนี่ย อันนี้คืออีกฝั่งหนึ่งนะ ประมาณนั้น ถ้าต้นสมบูรณ์เนี่ย เจ็ดแปดเก้ามีสองฝักนะครับ เจ็ดแปดเก้ามีสองฝักนะ ถ้ามันสมบูรณ์น่ะ แต่ยังไม่เห็นต้นที่มันมีแอ้เยอะๆเนี่ย เนี่ย เนี่ยมีสองฝักนะครับ ฝักบนฝักล่างเนี่ย แล้วก็ตัวสองอันข้างล่างเนี่ย มัน มันจะเป็นแอ้นะครับ มันก็จะแอ้เล็กๆ ที่เอาไป เหมือน เหมือนเอาไปผัดกินน่ะนะครับ เราก็สามารถหักไปได้ แต่ขอบขอบนี่แหละครับ เป็นแค่ขอบขอบต้นข้าวโพดที่ ที่มีสองสามฝักเนี่ย ก็จะเป็นเฉพาะขอบขอบนะครับ ได้แสงมากกว่าเขานะ ได้อะไรมากกว่าเขาเนี่ย มันก็จะสมบูรณ์นะครับ เนี่ย เดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูว่า เวลาเป็นฝักมันเป็น มันจะเป็นยังไงนะครับ นี่ อย่างที่บอกนะครับ ข้าว เนี่ย ข้างหลังก็เป็นข้าวนะครับ ทั้งนั้นเลยนะ ทั้งนั้นเลยนะครับ เป็นพันไร่อ่ะ สองพันสามพันไร่นะครับ เนี่ย จากนี้ไปอ่ะ ก็ทำไงครับ นามัน มันเป็นที่ลุ่มอ่ะ มันทำอะไรไม่ได้ จริงๆมันทำข้าวโพดได้นะเนี่ย เพราะว่าเขามีสระ สระใหญ่อยู่ข้างล่างนะครับ น้ำมันไม่ท่วม ถ้าทำนะ ถ้าทำได้ แล้วก็มันจะมีคลองนะครับ คลองใหญ่ไประบายน้ำไปโน่น เหมาะมากเลยนะครับ แถวเนี้ย น้ำก็ไม่ท่วมนะครับ เวลาน้ำมาน้ำหลากเนี่ยมันไม่ท่วมเลย ตรงนี้มันสูงกว่าชาวบ้านเขานะครับ แล้วก็น้ำก็ดีนะ ประมาณนั้น นี่ มาให้ดูนะครับ พวกเขาออกดงออกดอกอะไรกันหมดแล้ว อันนี้ยังยังโดนหนอนกินอยู่เลย เนี่ย นู่นนู่นก็มืดมาแล้วนะ ตอนนี้ประมาณ หกโมงครึ่งนะครับ หกโมงเช้า เดี๋ยวก็จะลงแหละ ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ บรรยากาศ ตกแน่นอน นี่เพิ่งหยุดไปนะครับ ตกอีกแล้วนะครับ แต่เราก็ไม่มีปัญหานะ เพราะว่านี่ ผมให้ดูว่าแปลงเนี้ยมัน ผมแก้ปัญหายังไงในการระบายน้ำนะครับ ก็คือแปลงเนี้ย มันมีถนนกั้นนะครับ ถนนมันสูงกว่าแปลงนะครับ ทำยังไงครับ ท่านผู้ชมจะทำยังไงครับ ก่อนที่ผมจะทำแปลงนะ เราต้องวาง layout เราต้องวาง map ไว้ก่อนนะครับ เราต้องวางผังไว้ว่า น้ำมันจะอยู่ตรงไหน เวลาฝนตกหนักๆนะครับ เวลาฝนตกหนักๆเนี่ยเราไม่เราไม่สามารถออกมาดูได้ว่าน้ำเนี่ยมันจะ ไปทางไหนได้บ้าง เราต้องเล็งระดับเป็นด้วยระดับหนึ่งนะครับ มองระดับ ดูนะ มองระดับน้ำนะครับ น้ำฝั่งนี้นะครับ ผมมอง layout เนี่ยครึ่งหนึ่งของไร่เนี่ย น้ำจะมาอยู่ตรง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 ต้นไม้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยทำไส้นะครับ เวลาไถเนี่ยทำไส้ ไส้ลึกๆนะ อันนี้มันดินมันถมมันอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวพอฝนตกเนี่ยมันจะรวมกันอยู่ตรงนี้นะครับ ในไร่อะจากนั้นเนี่ย ขุดท่อครับ เนี่ยที่ผมยืนเนี่ยนะขุดท่อ ท่อมองไม่เห็นแล้วให้ดูฝั่งนี้ นะครับ ฝังท่อหน้าสี่ไม่ต้องเยอะนะครับ ไม่ต้องเอาหน้าสิบหน้ายี่สิบมาฝังไม่ต้องแมคโครมาฝังคนนี่แหละ ประหยัดครับ ขุดเองนี่แหละ นะ เนี่ยครับ เราก็ระบายมาเนี่ย ระบายเข้าป่าอ้อยเนี่ย เพราะว่าอ้อยมันได้รับน้ำมากเนี่ยมันไม่เป็นไรนะครับ น้ำมันไม่ขัง เดี๋ยวก็ ไหลออกไปข้างล่าง ดีด้วยซ้ำนะครับ เนี่ยอ้อยโตแล้วเนี่ย ยังไม่ถึงยังสองเดือนสามเดือนเองนะ อ้อยเนี่ย ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับ ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ย แต่ได้น้ำตลอด ผมบอกเลยนะ ไม่ว่า พืชอะไรก็แล้วแต่ นะครับ ขาดน้ำไม่ได้หรอกนะครับ แม้แต่ว่าขาดน้ำเนี่ย มันขาดน้ำได้ระยะเวลาเท่าไหร่เท่านั้นเอง ข้าวโพดเนี่ยขาดน้ำได้ประมาณสองอาทิตย์ อ้อยเนี่ยขาดน้ำได้เป็นสองสามเดือนนะครับ ไม่ต้องโดนน้ำก็ได้ มันก็จะห่อเหี่ยวอย่างนั้นนะไม่โต ชะงักการเจริญเติบโต แต่ว่า ไม่ตายนะครับ ข้าว ข้าวขาดน้ำได้กี่วัน ข้าวปังนะครับ ข้าวปังขาดน้ำได้ เหมือนกับข้าวโพดนะครับ ครึ่งเดือน ถ้าข้าวปีเนี่ยมันขาดน้ำได้นะ สอง สองเดือนได้นะครับ เนี่ยเวลาข้าวโพดได้สองเดือนนะครับรากชั้นที่สามนะครับ รากชั้นที่สามจะเริ่มออก ทีนี้เราก็หายห่วงแล้วนะครับว่า มันจะล้มไหมนะครับเนี่ยรากชั้นที่สามนะครับ อันนี้รากชั้นที่สองนะครับเนี่ย รากชั้นที่สองนะสามข้อที่สามนะครับข้อแรกอยู่ใต้ดินนะครับ เนี่ย เริ่มออกแล้วนะครับหกสิบวันอะ ต้นก็จะประมาณนี้นะครับ ฝักก็อยู่ประมาณ ประมาณเท่าไหร่อ่ะหนึ่งเมตรนะครับ เมตรเมตรสิบเมตรยี่ เนี่ยประมาณนี้ ก็ แค่นี้แหละครับ แปลงที่ระบายน้ำมันระบายน้ำได้ยากเนี่ยก็จะมีแปลงนี้แหละแปลงอื่นก็ มันไปทางนู้นได้นะครับ เราจะรอให้น้ำเนี่ยมันล้นถนนไม่ได้นะครับเนี่ย เหมือนตรงถนนตรงนี้มันจะต่ำนะ มันไม่ได้นะครับเนี่ยเห็นเห็นทางของน้ำไหมครับ ผมมีตรงนู้นอีกท่อหนึ่งนะครับ เนี่ยเราต้องพอฝนหยุดปุ๊บเนี่ย ต้องไม่ให้มีน้ำนะอันนี้อยู่ อยู่ละอยู่ท้ายไร่นะครับอยู่ท้ายไร่ อยู่ท้ายไร่นะครับเนี่ยฝนเพิ่งหยุดไปนะ น้ำมีไหมครับไม่มีเลยนะ ตอนแรกเนี่ยตรงนี้สูงมากเลยนะครับเนี่ยสูงนะครับสูง สูงมากๆแล้วก็ตรงกลางเนี่ยต่ำนะครับเป็นแอ่งกระทะ ข้างบนก็สูงเอ้ยข้างบนก็ต่ำนะครับ ประมาณนั้น คือให้น้ำตรงนี้แล้วมันไหลไปไปหัวได้อะนะครับ จริงๆเมื่อก่อนเขาทำมันนะ ทำมันเนี่ยเขาชักร่องใหญ่นะครับ เพราะนั้นเนี่ยมันมันมันไม่ต้องปรับอะไรมากมายแต่ข้าวโพดมันไม่มันไม่ได้นะครับ ถ้าให้น้ำข้าวโพดได้ให้น้ำมันให้น้ำอ้อยเนี่ย สบายนะครับ แต่ถ้าทำข้าวโพดแล้วก็ไม่อยากไปทำอย่างอื่นละนะครับ เนี่ย เราต้องวางแผนวางผังนะครับ ดู layout ของ พื้นที่ให้ดีนะครับว่ามัน มันเป็นแบบไหน นะครับ เราจะวางแปลนเราวางดันอะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องใช้ ต้องคิดหน่อยนะครับว่า มันจะเป็นแบบไหนนะถ้าเราห้าไร่เนี่ยเราอยากได้แสนหนึ่งเนี่ย นะครับเราอยากได้เจ็ดแปดหมื่นเนี่ยแค่ห้าไร่นะครับ มันมันมันต้องมีรายละเอียดเยอะนะครับ เนี่ยให้ดูเนี่ยต้นไม้เนี่ย ถ้าไม่มีต้นไม้มันก็จะดีหน่อย เดี๋ยวต้องไปขอ ต้องไปขอเจ้าของที่นะครับ เอ่อส่วนค่าเช่าส่วนค่าเช่าส่วนค่าเช่า เดี๋ยวผมจะพูดอีกคลิปนึงดีกว่าเดี๋ยวมันจะยาวเกินนะครับ เรื่องความเสี่ยงของของการเช่าที่เนี่ยมันเป็นยังไงนะ มันมันต้องใช้เอกสารไหมมันต้องทำอะไรไหมนะครับที่เนี่ย นะ ไร่เท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ยนะครับ โอเคก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามรับชมนะครับนี่มาให้ดูข้าวโพดทางท้ายนะ โอเคนะครับ